อีกแล้ว ได้พบได้เจอกับเธออีกแล้ว ไม่รู้ว่าเธอได้เห็นหรือเปล่า ที่มีใครก็คอยแอบ
สวัสดีครับ และนี่คือรายการ IT TRICK กับผมน้องอาทิวครับ วันนี้เรามี gaming gear จาก SteelSeries มา review กัน นั่นคือ SteelSeries Apex Series นั่นเองครับ คือ SteelSeries Apex และ SteelSeries Apex Raw นะฮะทั้งคู่นะครับมันก็ไม่ต่างกันมากครับ แต่มันจะมีข้อแตกต่างที่เราสังเกตได้นะครับ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับ นะครับ เรามาเริ่ม review กันตัวแรกเลยนี่คือ SteelSeries Apex นะฮะเป็นตัวที่ฮือฮาเลยนะครับ นี่เลยไม่มีไฟเพราะอะไร ไม่ได้ต่อก็ไม่ต่อสายครับ อันนี้นะครับ SteelSeries Apex นะฮะมีไฟนะเป็นไฟ LED light นะครับเป็นสีนะครับถึง 16.8 ล้านสีนะครับสำหรับตัวนี้เป็นปุ่มยางนะครับตระกูลของ Apex จะเป็นปุ่มยางทั้งคู่ครับ ดูจากเสียงนะ เป็นปุ่มยางทั้งคู่นะฮะนี่ครับมีปุ่มมัลติมีเดียนะฮะปุ่ม play ปุ่ม skip นะฮะปุ่ม skip ปุ่มกอปุ่มปิดเสียง ปุ่มเพิ่มระดับเสียง ปุ่มลดระดับเสียงนะครับ มีปุ่ม arrow key ที่มีปุ่มเฉียงเข้ามาด้วยนี่ครับ ปุ่มเฉียง ดูได้เลยว่ามีปุ่มเฉียงนะครับ และนี่นะครับคือปุ่ม macro นะฮะสามารถตั้งค่านะครับทั้งหมด 4 layer ผ่านโปรแกรม SteelSeries Engine นะฮะอันนี้มี USB ตามที่ผมเห็นนะครับ อันนี้อธิบายตามที่ผมเห็นนะ USB 2 พอร์ตนะเป็น USB 2.0 นะฮะสายนะจะเป็นสายถักนะครับ แล้วก็นี่ครับมีพอร์ต USB 2 พอร์ตออกมาจากตัวคีย์บอร์ดนะครับ เรามาดูอีกตัวกันครับนะครับ เรามาดู SteelSeries Apex Raw นะ SteelSeries Apex Raw นะจะเป็นรุ่นน้องลงมานะครับ นี่เลยเป็นปุ่มยางกันนะครับเป็นปุ่มยางกัน ไม่มีปุ่มมัลติมีเดียนะฮะตั้งค่ามีตั้งค่า layer ได้2 layer นะผ่านโปรแกรม SteelSeries Engine เหมือนเดิมนะฮะนี่ครับ อันนี้จะเป็นไฟสีขาวนะครับ ย้ำว่าเป็นไฟสีขาวส่วน Apex นะฮะจะเป็นไฟสีนะครับ เราจะมาดูความแตกต่างกัน น้ำหนักใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ หนักอยู่เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ ขนาดความหนาของ Apex จะหนากว่านะ เราพูดเลยว่า Apex จะหนากว่าเยอะนะครับ ตัวมันจะกว้างกว่านี่มันจะกว้างกว่านะฮะแล้วก็เรื่องตรงนี้โอ้โหฟาดกันเลยทีเดียว นี่ครับ ตรงนี้ตรงขอบข้างมันมีไฟนะครับสำหรับ Apex เนี่ยจะเป็นสี ส่วนอันนี้ Apex Raw เนี่ยมันจะเป็นไฟสีขาวนะครับ มันสามารถปรับระดับได้ถึง 8 ระดับนะครับความสว่าง ต่อไปนะครับเราจะไปดูการ test นะครับเกี่ยวกับคีย์บอร์ดนะครับ กับเกม Counter Strike Global Offensive และเป็นการตั้งค่าในโปรแกรม SteelSeries Engine ครับ ไปชมกันเลยครับ นี่คือหน้าต่างของโปรแกรม SteelSeries Engine นะครับเดี๋ยวจะมาตั้งค่ากันสำหรับ SteelSeries Apex ครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ ใช้ SteelSeries Apex ตัวที่เป็น Illuminate นะฮะ ตอนนี้นะครับ นี่คือหน้า button นะฮะสามารถตั้งค่าปุ่มได้ เราสามารถดูนะ สามารถตั้งนี่ ตั้งเป็น macro ได้เหมือนกันนะ นี่ครับปุ่ม macro สามารถคลิกได้ นี่คือ layout ที่เขาตั้งมานะฮะ F เล็ก5เราสามารถเปิดเป็นอะไร text macro Launch application หรือ Replace macro นะฮะ เรามาพามาดูส่วนต่อไปกันดีกว่า สามารถตั้งได้4 layer นะครับ มีสเกลบอกด้วย นี่สเกลบอกนะฮะ เราสามารถมองคีย์บอร์ดได้ชัดเจนนะครับ ด้วยโปรแกรมนี้สามารถตั้งค่าได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ส่วน Color มันเป็น Active Zone นะฮะ สามารถทำให้มี 5 สีนะฮะ 5 สีนะครับ ในคีย์บอร์ดในคีย์บอร์ดตัวเดียวมีสามารถตั้งค่าได้ 5 สี สามารถปรับค่าความสว่างถึง 8 ระดับนะ นี่คือ Active Zone อันแรกที่เขาตั้งค่าจากมาตรฐานนะ default นะ อันนี้คือแบบที่ 2 นะฮะ อันนี้คือแบบที่ 2 นะฮะ แบบที่ 3 แบบที่ 4 นะครับ สามารถตั้งค่าสีได้เหมือนกัน ส่วน setting ครับ สามารถตั้งค่า polling rate ได้ polling rate สูงยิ่งสูงยิ่งดีนะฮะ polling rate ของ SteelSeries Apex นะ สามารถตั้งค่าได้ถึง 1,000 เฮิรตซ์นะฮะ สามารถตั้งค่าคีย์บอร์ด layout ได้นะ ส่วนของตรง property เนี่ยเราสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้ว่าโปรไฟล์นี้สามารถใช้ในโปรแกรมหรือเกมไหนๆได้นะฮะส่วน static นะฮะ stat นะผมเรียกว่ามัน stat นะ มันสามารถล็อกนะฮะ จับเวลาตอนเราเล่นเกมได้ว่าเราใช้ปุ่มไหนมากที่สุดนะฮะในการจับการคลิกการกดปุ่มนะฮะมาดูกันเลยนะฮะ ผม test ใหม่นะฮะนี่ครับผมจะกดปุ่ม enter เพื่อ bar enter space bar รัวมา10วินะฮะ5 6 7 8 9 10 หยุดนะฮะดูนะครับปุ่มที่กดปานกลางคือที่ผมลงหน้าปานกลางคือ space bar แต่ปุ่มที่ผมกดหนักคือปุ่ม enter นะ อันนี้คือบอกในส่วนของ stat ของคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการ test เกมด้วยเกม Counter Strike Global Offensive ไปเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในเกม Counter Strike Global Offensive นะครับเป็นการทดสอบ SteelSeries Apex นั่นเองครับ เราวันนี้เราใช้เซตของถ้าเป็นเมาส์แล้วจะเป็นเซตของ SteelSeries Sensei นะฮะซึ่งไม่ตั้งค่าเมาส์นะฮะเราจะทดสอบ performance ของเมาส์คีย์บอร์ดเต็มที่นะฮะตอนนี้นะเราจะมา test ว่า anti ghosting คืออะไรนะดูครับ anti ghosting เมื่อกดปุ่ม W นะครับเมื่อเราปล่อยจะหยุดนะมันมีปุ่มค้างนะถ้าปล่อยคือหยุดนะ space bar คือ space bar นะส่วนปุ่ม A จุด2จุดเนี่ยคือเหมือนเป็นปุ่มนำทางหรือ arrow key นะเป็นปุ่มนำทางว่าให้มันกลับมาได้ง่ายนะครับเผื่อคนเล่นเผื่อเล่น RTS แล้วกลับมาเล่น FPS เนี่ยเผื่อแบบต้องใช้ปุ่มพวกนี้บ่อยๆนะฮะเรื่องใช้ปุ่มพวกนี้บ่อยๆนะเรื่องความแม่นยำเรื่องความคล่องแคล่วของคีย์บอร์ดนะ ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะฮะนะผมปล่อยหยุดก็คือหยุดนะ แล้วก็กดนิ่มมากนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ โอ้ยหนึ่งไป ถือว่าคีย์บอร์ดมันนิ่งมากนะฮะเหมาะสำหรับ FPS ก็เหมาะนะสำหรับ FPS แนวบูระห่ำนะครับ ผมเช็คบีนะคีย์บอร์ดปล่อยก็หยุดนะเห็นไหมครับ เป็นคีย์บอร์ดที่นิ่งมากนะ ไป นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยผมกดก็ ถ้าปล่อยก็คือหยุดเนี่ยกดเนี่ย นะครับขอจบการ review ตอนนี้ก่อนนะครับเนื่องจาก เราจะทำคลิปให้สั้นลงเพื่อ ท่านผู้ชมจะไม่น่าเบื่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยดีกว่าครับ จบแล้วนะครับสำหรับการ review นะครับ SteelSeries Apex Series ทั้ง Apex และ Apex Raw นะครับ ขอขอบคุณ CM Network Intergroup นะครับ ตัวแทนจัดจำหน่ายและนำเข้าอย่างเป็นทางการสำหรับ SteelSeries นี่เองครับ เกมเมอร์ทั่วโลกใช้แล้ว แล้วคุณล่ะใช้หรือยังสำหรับวันนี้ผมน้องอาทิวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ